เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกระทรวงสาธารณสุข อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การดำเนินงานของภาคีเครือข่ายได้แก่กระทรวงมหาดไทย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และจังหวัดฉะเชิงเทราแบ่งเป็นสี่ยุทธศาสตร์ได้แก่การขับเคลื่อนการควบคุมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนสู่ความยั่งยืน มุ่งผลักดันนโยบายสู่การปฏิบัติเชื่อมโยงทุกภาคส่วนแบบมีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับกระทรวงจนถึงพื้นที่ผ่านคณะกรรมการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติและคณะอนุกรรมการทั้งสี่คณะโดยใช้ฐานข้อมูลไอโอดีนระดับชาติเป็นฐานการดำเนินงานปัจจุบันมีชุมชนหมู่บ้านไอโอดีนทั่วประเทศ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่งคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสอง การพัฒนาระบบควบคุมการผลิตเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนและผลิตภัณฑ์ต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณภาพเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนณสถานที่ผลิตและจำหน่ายมีแนวโน้มดีขึ้นส่วนผลิตภัณฑ์ปรุงรสเช่นน้ำปลาและซอสถั่วเหลืองมีแนวโน้มผ่านมาตรฐานเพิ่มขึ้น การพัฒนาระบบเฝ้าระวังการจัดข้อมูลและงานวิจัยจากการเฝ้าระวังพบว่าครัวเรือนที่บริโภคเกลือเสริมไอโอดีนที่มีคุณภาพ ยี่สิบถึงสี่สิบ พี พี เอ็ม ยังไม่ครอบคลุมตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละเก้าสิบ ส่วนค่ามัธยฐานระดับไอโอดีนในปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาภาพรวมผ่านเกณฑ์คือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลิตรและความครอบคลุมการได้รับยาเม็ดเสริมไอโอดีนธาตุเหล็กและกรดโฟลิกในหญิงตั้งครรภ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ใกล้เคียงเป้าหมายที่ร้อยละ แปดสิบแปด และการขับเคลื่อนทางสังคมสื่อสารประชาสัมพันธ์กิจกรรมสำคัญคือวันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นวันไอโอดีนแห่งชาติมีการรณรงค์ที่มุ่งให้เกิดการระดมทุนทางสังคมปลุกพลังประชาชนสร้างความรอบรู้ด้านไอโอดีนจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทและตอบโจทย์พื้นที่ในระยะต่อไปยังคงมุ่งเน้นขจัดโรคขาดสารไอโอดีนให้หมดไปจากประเทศไทยเพื่อเสริมสร้างสติปัญญาและสุขภาพที่ดี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการเฝ้าระวังระดับไอโอดีนในปัสสาวะโดยรูปแบบการตรวจสอบเป็นรอบสำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปีและผู้สูงอายุซึ่งกรมอนามัยเก็บข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบคลุม ห้าสิบสาม จังหวัดพบว่าทั้งสองกลุ่มภาพรวมอยู่ในระดับเพียงพอนิทรรศการการขับเคลื่อนการดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเครื่องมือช่วยคำนวณการเสริมไอโอดีนในผลิตภัณฑ์เกลือและผลิตภัณฑ์ปรุงรสเสริมไอโอดีนมีแนวโน้มผ่านมาตรฐานเพิ่มขึ้นเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจัดอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการเพื่อเพิ่มทักษะการผลิตเกลือเสริมไอโอดีนให้ได้คุณภาพตามกฎหมายอย่างต่อเนื่อง